สวัสดีครับ พบกับช่างตั้วแล้วนะครับ วันนี้พาไปชมบรรยากาศตอนที่ช่างของเรากำลังทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานกันได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ว่าได้งานประมาณไหนบ้างครับ เดี๋ยวพาเดินรับชมครับ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็นกรอบห้องโถง แล้วก็ทำเป็นมุมโชว์ไม้ฝาเฌอร่านะครับ สองช่องตรงนี้ทำเป็นมุมโชว์พ่วงหากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ได้บัวคานล่างก็เหลืออีกหนึ่งเส้นก็จะจบแล้วนะครับ ก็มีช่างติดคานล่างหนึ่งคน แล้วก็โป๊ยาแนวตรงขอบประตูหนึ่งคน แล้วก็โป๊ยาแนวตรงคานล่างอีกหนึ่งคนนะครับ ตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเหลือรัดเสาต้นละสองระดับนะครับ ช่องห่างอยู่ที่เมตร 10 นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดคานล่างตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไม้ฝาเฌอร่านะครับ เสร็จแล้วก็เหลือโป๊ยาแนวด้านบนนะครับ กรอบตรงนี้จะทำเหมือนกับมุมนั้นนะครับ เป็นมุมโชว์ไม้ฝาเฌอร่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่างตัดสองคนนะครับ โต๊ะตัดสองตัว แล้วก็ติดตั้งคานล่าง แล้วก็ได้ไม้ฝาเฌอร่าจบแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่กรอบหน้าต่าง แล้วก็ช่างอีกคนนึงก็กำลังเริ่มติดห้องน้ำแล้วนะครับ สำหรับด้านหลังก็ติดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตัดหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนก็ได้ไปเสิร์ฟบัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้กว้างๆนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นงานติดบัว 8 เซนนะครับ เดี๋ยวตอนงานติดตั้งเสร็จแล้วยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ ใครสนใจงานติดตั้งบัวปูนก็สามารถทักเข้ามาในเพจได้นะครับ หรือว่าจะโทร 085 520 4169 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ